มาดูที่เก็บสกุชชี่กันค่ะ สกุชชี่น้อยนะมากมากนะคะสำหรับเรานะค่ะ ก็จะเป็นมุมรวมนะคะ นี่นะคะ ในล็อกเกอร์ไม่มีอะไรนะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ก็จะเป็นพวกไอติม แล้วก็จะเป็นพวกสกุชชี่ไม่มีคู่นะ แล้วก็จะเป็นเพื่อนของอังปังแมน ตกตกเข้าไป มากะลอง เพิ่งจัดเสร็จตะกี้เลย แล้วก็เป็น bun โดนกัด พวกจัมโบ้ต่างๆนะ จะมีจัมโบ้ bun จัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ จัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่แท้ เป็นครีมพัฟ ปลาคุมะ แล้วก็รองเท้าคาปิ แล้วก็เป็นขนมปังแผ่นนะ สกุชชี่แท้น้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ Hello Kitty แพ็กเกจของแท้ แล้วก็เป็นปังแผ่นแบบแบบหนานะคะ แบบหนานะ แล้วก็จะเป็นอุนจินะ สกุชชี่อุนจิถ้าเห็นนะ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระจกนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบปังปังมานะ เพราะว่ามันบัง ก็จะเป็นขนมปังแผ่น เป็น Hello Kitty วัฟเฟิล แล้วก็จะเป็นท้อ เป็นปู แล้วก็วัว กระจก แล้วก็เป็นคัพเค้ก แล้วก็จะเป็นเค้กนะ เค้กสามเหลี่ยม เป็นกระจก แล้วก็เป็นเมลอนสี กล้วย เป็น squeeze toy นะ ค่ะ squeeze toy แล้วก็เป็น medium โดนัท โดนัท โดนัทมีเกล็ด แล้วก็เป็นโดนัทมีเกล็ด แล้วก็เป็นโดนัทราดซอส โดนัทราดซอสนะคะ แล้วก็เป็นพอนเดอริง เป็นโดนัทโดนกัด แล้วก็เป็น bun bun สี มินิมันถู แล้วก็เป็นมินิ bun มินิแพนด้า แล้วก็เป็นมินิบัชบัน แล้วก็เป็นบัชบันแบน Hello Kitty ปังแผ่น แล้วก็เป็นมัสเมโลคิตตี้ นี่นะมัสเมโลคิตตี้ แล้วก็เป็น Hello Kitty โดนัท มีเกล็ดราดซอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวาฟเฟิล มี icing มีแฮมเบอร์เกอร์ แยมโรล บอล สกุชชี่บอล แล้วก็เป็นสกุชชี่แพนเค้ก สกุชชี่เค้ก แล้วก็สกุชชี่หน้าสมาย ต่อมาเป็นฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังลับบี้ต่างๆ เมลอน ขนาดต่างๆ หน้าต่างๆ แล้วก็เป็นเค้กมินิกับแซนด์วิช หน้าต่างๆ รสชาติต่างๆ แล้วก็เป็นแครกเกอร์ เป็นคุมะแพนเค้กของแท้นะคะ แต่มันจะเป็นแพ็กเกจเหมือน Hello Kitty แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่า น้องเราแกะนะคะแบบเสียดาย แล้วก็หมดแล้วนะคะสำหรับ Squishy Collection เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า Squishy Collection เรามีกี่ชิ้นขอนับแป๊บนึง มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้นค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe มิ้น กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย